เคยสงสัยไหมครับว่า pronoun ของคำว่า everyone ที่แปลว่าทุกๆคนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ หลายคนนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเวลาที่เขียน writing นะครับ แล้วใช้คำว่า everyone แต่ว่าไม่อยากจะใช้คำว่า everyone ซ้ำอ่ะ อยากจะเอา pronoun มาแทนคำว่า everyone หรือว่าไปสอบ IELTS speaking แล้วก็จะใช้ reference กลับไปถึงคำว่า everyone นะครับ แต่ไม่อยากใช้คำว่า everyone ตกลงเนี่ยควรจะต้องเป็นคำว่า he she หรือ they หรืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับ ใช้อะไรแทนได้บ้างมาดูกันนะครับ ตัวอย่างอันนี้นะครับ ถ้าเราอยากพูดว่าทุกคนควรนำหนังสือของตัวเองมาด้วยนะครับ ลองมาดูไปพร้อมๆกันว่าควรจะใช้อันไหนนะครับ Everyone should bring his or her own book อันนี้เป็นประโยคแรก กับอีกอันนึงนะครับ Everyone should bring their own book ตกลงเนี่ยควรจะใช้เป็น his or her หรือ their กันแน่ คำตอบก็คือทั้งสองอันเนี้ยถูกทั้งคู่เลย แต่ว่าเมื่อเราใช้ his or her นะครับ จะใช้ในสถานการณ์ที่เป็นการเขียนแบบเป็นทางการ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์โดยทั่วไปในการพูด หรือว่าการ text อะไรต่างๆ ที่มันไม่ได้จริงจังมากเนี่ย เราสามารถใช้คำว่า their ได้ครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ